สวัสดีในช่วงเย็นของวันที่ 18 ตุลาคม 65 นะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 17:07 น.นะครับสำหรับทิศทางของกราฟทอง ในช่วงนี้นะครับ ก็ วิ่ง ไซด์เวย์นะครับอยู่ในช่วง 1652 ถึง 1649 นะครับ พอสมควรใช้เวลานานพอสมควรแล้ว นะครับผมก็เฝ้าติดตามดูอยู่ จะขึ้นก็ไม่สามารถที่จะขึ้น ดัน ขึ้นไป ได้นะครับจากในช่วงบ่ายที่ได้วิเคราะห์ไว้ นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับถ้าทุกท่านได้ ทำแนวระวัง นะครับจัดการเรื่องการเงิน ตั้งทิ้งไว้ห่างนะครับ สัก300 จุดถึง 500 จุดเนี่ยจะปลอดภัย ก็จะไม่ชน stop loss ของเรานะครับ เพราะถ้ากราฟวิ่งไม่แรง แบบนี้นะครับ เป็นการวิ่งธรรมดานะครับของกราฟทองนะครับจะมีการผันผวนสวิงและไม่แรงแบบนี้เราก็ เฝ้าติดตามเฝ้าดูได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผมอยากจะแนะนำว่ายังไม่ควร ที่จะ ออกออเดอร์สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ออกออเดอร์ นะครับ ควรจะรอ นิดนึงนะครับ ผมจะมองว่าเป็น ในทิศทาง buy อยู่นะครับ คือเป็นขาขึ้น นะครับควร อาจจะรอ ให้กราฟวิ่งขึ้นไปถึงประมาณ 1653 นะครับหรือถ้าให้ดีเลยก็ 1655 ไปเลยผ่านแนวนี้ไปก่อนแล้วค่อยเปิดไม้บาย ผมว่าน่าจะ ดีกว่านะครับแล้วไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเฝ้ากราฟ ดูนะครับให้ผมเฝ้าคนเดียวพอแล้วนะครับเพื่อที่จะได้มารายงาน ความคืบหน้าแล้วก็วิเคราะห์วางแผนให้กับทุกท่าน นะครับ ส่วนเป้าหมายก็คงเป็นเหมือนยังเหมือนเดิมนะครับเป้าหมายที่เรา วางไว้ก็คือ 1658 ถึง 1666 นะครับส่วนจะขึ้นเลยไปกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับสำหรับผู้ที่มองบาย นะครับแต่ถ้าผู้ที่มองเซลล์ก็อาจจะ คนละความคิดเห็นกับผมนะครับนี่ก็รับฟังไว้เพื่อพิจารณานะครับ ว่าท่านจะใช้ในทิศทางใด เปรียบเทียบแล้วก็เอามา วิเคราะห์ร่วมกับทิศทางที่ท่านได้วางแผนไว้แล้วนะครับส่วนแนวรับแนวต้านก็ยังใช้อันเดิม นะครับยังคงเป็นแนวเดิมอยู่ นะครับแต่ผมคิดว่ายังไงวันนี้ต้องบายหรือต้องขึ้นเป็นขาขึ้นแน่นอน นะครับแต่จะ เวลาเท่าไหร่ อาจจะเป็นช่วงหัวค่ำหรือไปจนช่วงที่กราฟชอบมักวิ่งก็อยู่ประมาณ 1 ทุ่ม 50 1 ทุ่ม 45อะไรประมาณนี้จนเลยไปถึงประมาณ2 ทุ่มเศษจนถึง2 ทุ่มครึ่งในช่วงนี้นะครับ ถ้ากราฟจะวิ่งจริงๆจะวิ่งช่วงนี้ แต่จะมีบางวันที่ถ้ากราฟวิ่งหรือมีความเคลื่อนไหวก็จะประมาณใกล้ๆ3 ทุ่มหรือ3 ทุ่มกว่าๆนิดๆนะครับ ลักษณะนี้ ก็ลองดูครับว่าผมวิเคราะห์ว่าเป็นทิศทางบายนะครับยังบายอยู่ ยังไงอย่าลืมนะครับตั้ง stop loss ไว้ให้เรียบร้อยนะครับท่านก็จะไม่ ขาดทุน มากนะครับ เรายังสามารถเก็บทุนของเราเอาไว้ที่จะ วางออเดอร์ในไม้ต่อๆไปได้นะครับทุกไม้คือไม่จำเป็นต้อง สำเร็จหรือได้กำไรทุกไม้นะครับเป็นไปได้ยากนะครับที่จะกำไร ออเดอร์10 ครั้งกำไร10 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ออเดอร์แต่ไม่ได้กำไรแต่ขาดทุนน้อยแต่เราออเดอร์ ในครั้งที่เราสำเร็จเราได้กำไรชดเชยที่เรา เสีย stop loss ไปนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นยังไงลองเฝ้าติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีและ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ